สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่อะไรวะ วันที่ 7วันนี้วันที่ 7นะครับ วันเสาร์ที่ 7คืนนี้เรามา วันนี้เรามา night fishing กัน ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูผลงานกัน ว่าเราจะได้ปลาอะไรมั้ง เล่นทั้ง ปลาสวายเล่นทั้ง ปลาม้านะครับ วันนี้แล้วก็หน้าดิน มีทั้งร้อยมาลัยตะกร้อแล้วก็ปลาม้าครับไหม
เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เรามีตัวไหม
นี่ครับไม้ของเรานี่ครับนี่ครับไม้ของเราก็เป็น ท่านี้เขาเรียกว่าอะไรวะเอก ท่านี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ่ายเกาะครับนี่ไม้ถ่ายเกาะนะครับนี่ ครับไม้มหาชนครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ที่ท้ายเกาะสามโคกนะครับ นี่เดี๋ยวเรามา night fishing กันคืนนี้ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่าดูด้วยว่าเราจะม่านไหม เพิ่งจะลงเบ็ดไปครับเพิ่งจะลงเบ็ดไปได้สักพักหนึ่ง นี่ครับตอนแรกนึกว่าไม่มีนานามาตกปลากันก็มีคนมาตกปลากันนะครับ นี่ครับ มีนานาเข้ามาเหมือนกัน มา night fishing กันเหมือนกันครับตอนแรกนึกว่าจะไม่มี นานานักตกปลาก็มี เพื่อนเหมือนกันครับ โอเคเดี๋ยวไงเรามาลุ้นกันว่านี่ปลาหมาเอากินแล้วครับเอากระตุกแล้วครับกระตุกแล้วครับ ฮะ นกเหรอ ปื้อแหม นกข้างขาวมึงมันนะ นึกว่าปลาหมาดึงซะแล้ว <laughs> แม่ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มมาแล้ว นะครับก็ยัง นิ่งสนิทอยู่ <laughs> ไม่รู้ปลาจะกินตอนไหนนะครับ บรรยากาศของเราในค่ำคืนนี้ นะครับ ลมพัดเย็นสบาย อาจจะมืดๆหน่อยนู่นฝั่งนู้นก็พวกนานาเข้าก็มา นั่นกันครับ นู่นครับฝั่งนู้น นู่นครับนานาเข้าก็มาค้างคืน แคมป์กันเหมือนกันครับนู่นครับ นี่ครับ เข้ามา น่าจะตกกุ้งกันด้วยครับทั้งกุ้งทั้งหน้าดินนะครับ ไม่แน่ใจว่ากุ้งเข้าหรือเปล่านะครับ เราก็เล่นปลาม้า เล่นสวาย นะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะมีผลงาน ได้ รับชมกันหรือเปล่าจะมีผลงาน กลับไปบ้านกันหรือเปล่าไม่รู้ว่ากระชังจะแห้งหรือกระชังจะเปียกนะครับวันนี้ <laughs> ไปลุ้นด้วยกัน เอายัง ฮะ
อะไรพี่
มาแล้วมาแล้วครับปลาหมานี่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 บอลสวิง ปลาหมาตัวแรกสวิงอยู่ล่างรถ นอนตุ๊บเลยนอนนั่นเลย บอกเลยปลาหมาตีใกล้เลยสัตว์ ตีใกล้ตีใกล้ ตีใกล้ไม่แน่ บอลปลาหมามาแล้วครับปลาหมาตัวแรกตอนนี้เวลา5 ทุ่ม ไปตั้งแต่ 5 โมง 6 โมง นี่ครับ ตัวแรกครับมาแล้วครับสวิง มาแล้วปลาหมาตัวแรกครับ โอ้ รอก็จะมาถึง ก้มลงไปก้มลงไปนอนลงไปถึงกันนอนลงไปถึงกัน นอนลงไปถึงกันนอนลงไป โอเค อุ้ยโดนอะไรวะนะ
เดี๋ยวเบ็ด
ฮะ
ผมโดนเบ็ดเมื่อกี้
นี่ครับ นี่ โอ้ยตัวแรก นี่ โอ้ กินเต็มเงี้ยง ตัวแรกไซส์สวยอยู่ครับ นี่ปลาม้าตัวแรกมาแล้วครับ กระชังไม่แห้งแล้ว <laughs> บอลใช่ไหมกระชังไม่แห้งเลยมาแล้วครับตัวที่สอง ตัวสองมาแล้ว งูปลาอะไรนะครับ ตัวสองมาแล้วตัวสองมาแล้ว ดูครับว่าปลาอะไร ดูการ ลำนะครับ ปลาอะไรเนาะ โอ้ปลา โอ้เกี่ยวค้างตูมาด้วย พี่ตะโก้ ลาก ตะโก้ครับ นี่ ตัวสอง ตะโก ใส่รับแขกครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 1:30นะครับ เราก็ เพิ่งได้ปลามาแค่2ตัวเองครับ ปลาม้าตัวหนึ่ง ปลาตะโกไซแว้น1ตัวครับ ตี 1:30แล้ว รอปลาใหญ่อยู่นะครับปลาใหญ่ยังไม่ลากยังไม่กินเบ็ดเราเลย ดูดิว่าคืนนี้เราจะได้ปลาใหญ่ ที่จุดมุ่งหมายเราอยากได้ ปลาสวายไซส์ใหญ่สักตัวครับสวายน้ำแดง สักตัวสองตัวนะครับ ปลามาก็ ไซส์ใหญ่สักตัวนะ ปลาก็เริ่มขึ้นนะครับ ปลาก็เริ่มขึ้นนะเสียงปลาขึ้นมีปลาขึ้นอยู่ที่ เราตีเหยื่อไปนะครับ ปลาขึ้นเยอะ ก็ยังพอ เห็นนะแต่มันยังขึ้นไม่ที่นะครับ ไปรอ ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อลุยกันต่อ ครับโอเค เห็นไหม นี่ ตัวที่3ประมาณตี 2ได้ครับตัวที่3เพิ่งจะมาไม่ได้ถ่ายเลยครับ ไม่มีคนถ่ายให้รับบทโอเคตัวที่3ครับ ก็เวลาตี 4:30แหละ ก็ ไม่มีคนหยิบโทรศัพท์ให้ไม่มีคนถ่ายคลิปให้เขารับกันหมด เมื่อกี้ก็ได้ปลามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับปลามาเป็น2ตัวแหละ โอเคเดี๋ยว เราดูกันว่า ก่อนที่เราจะกลับบ้าน ในวันพรุ่งนี้ เราจะตอนนี้ก็ปลามาเราก็ได้แล้วเรายังไม่ได้ปลาสวายนะครับ เรามาตั้งใจ จะอยากได้ปลาสวาย แม่น้ำแล้วก็ปลามาเราก็ได้มาแล้วครับ ก็ตกไปเรื่อยๆครับในกุ้งยังไม่หมดเราตีปลามาไว้4คัน เดี๋ยวก็น่าจะคงมีแต้มไหมครับเช้าๆน่าจะกินดีอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวไงเราไปลุยกันต่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอมานาน รอมานานปลาอะไร ปลาอะไรเฮ้ยตะกุกใสสวยใสสวย ใจเย็นใจเย็นยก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 เลยยกเลยยกเลย โอ้ย ใสสวยใสสวยสวย โอเค มาแล้วมาแล้วแม็กดวงแล้ว ตัวที่อะไรตัวที่อะไรตัวที่ห้าตัวที่หก มาแล้วครับ โปบอลโปบอลโปบอลของเรา เอาตอมาหรือเปล่าหรือป่ามันอยู่แล้วเนาะป่าอยู่วะเนาะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ยเอ้ยมาไทยสวยไทยสวย เอ้ยปลาอะไรวะ ปลาอะไรบอลใจเย็นใจเย็น ปลาอะไรวะบอลโอ้ยตะโกกใส่ถ้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสวิงเอาสวิง ใครคันเดียวจริงๆโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสวิงสวิงสวิงโอ้โหต้องนอนแล้วเลยงานนี้ <laughs> ต้องนอนตักแล้วเอาบอลมาลากบอลดิลากเข้ามาสิ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ โอ้โห มาแล้ว มาเลยครับมาเลยครับ ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ตัวที่ตะโกกตัวที่ อะไรวะที่สี่ ตะโกกตัวที่สี่ครับ โปรบอลจัด <laughs> นี่ โอเคใกล้จะกลับแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัว มา โอเควันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็เวลา9 โมง เรามาดูผลงานกันว่า เราจะได้อะไรแต่ที่รู้กระชังไม่แหก นี่ครับ ตะโกก ไซส์สวยๆอยู่4ตัวแล้วก็ปลาหมา2ตัว นี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูลาบกัน นี่ครับไม้ เป็นไม้ฟรีนะครับเป็นไม้ธรรมชาติไม้ฟรีของแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้านาท่านใดอยากจะมาตกก็ ไอ้ท้ายเกาะครับ มันที่นี่มันอยู่ที่ท้ายเกาะ สามโคกปทุมนะครับยังไงก็มากันได้ครับเนี่ย มาได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง อ้ายติทัวร์ฟิซซิ่งไว้ด้วยครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไป